สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ที่มีขายอยู่ในร้าน Baby Basket นะคะ นั่นก็คือ 4 in 1 Super Seat ค่ะ ของแบรนด์ Summer America ค่ะ ตัวนี้จะเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่น้อง 6 เดือนจนถึง 3 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันค่ะ ค่ะ มา step ที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นเก้าอี้ฝึกนั่งค่ะ จะมีตัวนี้สำหรับการน้องลื่นไถลค่ะ แล้วก็มี belt ไว้ล็อกสำหรับ 3 จุดตัวนี้ น้องจะไม่หล่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะที่นุ่มมากๆเลยค่ะทำจากโพลียูรีเทนแล้วก็มันจะมีรองรับน้ำหนัก ได้ดีมีความยืดหยุ่น แล้วก็ทำให้น้องนั่งสบายมากเลยค่ะตัวนี้ ต่อไปเป็น step ที่ 2 นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับของเล่นเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะประกอบของเล่นเข้าไปแบบนี้ เสียบเข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อย สำหรับน้องที่ต้องการจะนั่งเล่นตรงนี้นะคะ จะมีของเล่นที่จะเป็นรูปทรงค่ะ สามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีกระจกด้วยนะคะสำหรับฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็มองฝึกความจำด้วยค่ะบางทีเราจะมองไปเห็นหน้าตัวเอง แล้วก็จะมียางกัด ตัวนี้นะคะ เป็น non-toxic ค่ะ ไม่มีสารพิษเลย แล้วก็เป็นตัวนี้ อันนี้นะคะเป็น strap สำหรับฝึกสมาธิด้วยค่ะ แล้วก็จะมีรูปทรงหลากสีต่างๆเลยค่ะ มาต่อ step ที่ 3 กันเลยนะคะ ใช้เป็น Feeding Seat ค่ะ เราก็จะหมุนมาแบบนี้เลยง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะให้น้องทานอาหารบนนี้ค่ะ ตัวถาดของเรานะคะเป็น BPA free ค่ะ น้องๆจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ค่ะ step ที่ 4 นะคะ เราก็เวลาน้องโตแล้วค่ะ ต้องการทานข้าวร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ เราก็ย้ายมาที่เก้าอี้นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ เราจะมีสายรัดให้นะคะ ก็สอดเอาไปตามช่องนี้เลย แล้วก็ล็อกกับเก้าอี้ได้เลยค่ะ ก็จะทำให้น้องไม่หล่นจากเก้าอี้แล้วค่ะตรงนี้ แล้วก็เวลาไปนอกบ้านเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ได้เลย ง่ายมากค่ะ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ จะขอแนะนำอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นจากแบรนด์ Ingenuity ค่ะ เป็น Baby Base 2 in 1 จะเริ่มใช้งานตั้งแต่น้อง 6 เดือนจนถึง 3 ปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 2 in 1 นะคะมี step อะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox พร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ step ที่ 1 เวลาเราเปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอตัวนี้ เอ๊ะถาดจะอยู่ตรงไหนนะ นี่เลยค่ะ เราก็จะเปิดตรงนี้ค่ะ ดึงตัวนี้ออกมา นี่เราจะเจอถาดแล้วค่ะ1ชิ้น แล้วก็จะมีตัวพนักพิงด้านหลังค่ะ ที่อยู่ในกล่องนะคะ หยิบออกมาเลย แล้วก็ประกอบแบบนี้ค่ะ ให้มันลงล็อกแล้วก็กดดันปึ๊กแบบนี้ค่ะ นี่ใช้ได้เรียบร้อย ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นถาดเสียบลงไปแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ตัวนี้เราก็จะใช้เป็น booster เป็น booster seat ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะ จะมีตัวกันไถลลงไป แล้วก็จะมี belt ล็อก 3 จุดแบบนี้ เมื่อเราเอาน้องนั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล็อกไป เราก็จะมีตัว safety นี่ค่ะ ถาดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ยึบดึงออกมา เสียบเข้าไปเลย อันนี้ค่ะ เรียบร้อยพร้อมใช้งาน อ่ะ มา step ต่อไปกันเลยค่ะ เป็น booster seat นะคะ เราก็จะเก็บถาดนี้ก่อน เวลาที่น้องจะไปใช้โต๊ะอาหารร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ หรือเวลาที่เราออกนอกบ้านนี้ค่ะ เราก็จะเอาตัวนี้ไปวางปุ๊บบนเก้าอี้เลย แล้วเขาก็จะมีสายรัดมาให้เรานะคะ นี่ค่ะ สายรัดจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีที่เก็บด้วย เราก็จะเอาออกมา สอดตามช่องอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะรัดกับเก้าอี้ น้องก็จะไม่ตกแล้ว แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเสร็จแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวหายเลยค่ะ เก็บตรงนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็สายที่เรามีเหลืออยู่แล้วก็สะพายแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เข็นรถเข็นลูกได้ สะพายนี้ก็ได้ ตัวถาดของเรานะคะ จะทำจาก BPA free ค่ะ น้องสามารถจะทานอาหารบนนี้ได้ โดยที่ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจากสารเคมีใดๆค่ะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำแก้วนมของน้องได้ค่ะ และถาดตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถถอดออกเวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน เอาเสียบ เก็บใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หายไปแล้วเบาะนั่งตัวนี้นะคะ จะนุ่มมากค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะทำจากวัสดุที่เป็นโพลียูรีเทนค่ะ มันจะทำให้มีแรงการยืดหยุ่นเหนียว แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ เบาะนั่งก็จะกว้าง น้องจะนั่งสบายค่ะ แล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะ ถ้าเราจะล้างทำความสะอาดตัวนี้นะคะ เราก็สามารถจะถอดพวกนี้ออกไปได้นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ถอดออกเลย อย่างนี้ค่ะ ถอด belt นี้ออกสายรัดพวกนี้ แล้วเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ไว้เหมือนเดิม booster ตัวนี้นะคะ เราจะมีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ เลือกสีได้เลยตามชอบเลยค่ะ ตามนี้นะคะ